กัดอันสลิอันสิวลังอายตสาสันติสัสันตาปรสักกตาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินันติ ขอถวาย ความเคารพและขอโอกาส พระเถรานุเถระ ขอเจริญพรเอามือลงสายโยม บ่ายสองสิบ สามนาทีอาจจะใส่เวลาจากสิบกว่านาที ในการกล่าว เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแก่ ผู้ตายเมื่อนี้นาย พ่อสมพรมวลสุข อายุหกสิบ ปีว่าซั่น พอดี ได้เงินเดือนผู้เฒ่านำเขาข่าวหนึ่งก็เกษียณ เจ้าของนำคือกัน อาการสูญเสียชีวิต มาผู้เดียวไปผู้เดียวเห็นเห็นเลย ว่าลูกเมียญาติพี่น้องบ่ได้เห็นกันเลย หลายๆชีวิต ที่เกิดมา บนโลกนี่ คนบางคนมีเพียงแค่ป่วยซื่อๆคือ ในหลวงรัชกาลที่เก้า คนไปเยี่ยมแค่ลงสื่อกับมือละหลายหมื่นคน เพียงแค่บอกว่าอาการประชวร บ่ได้เห็นหน้าสำเร็จ ไปแย่งกันลงสื่ออยู่ โรงพยาบาลศิริราช คนบางคนเจ็บไข้ได้ป่วย นอนอยู่โรงพยาบาลเห็นตั้งแต่น้ำเกลือหยด ติ้งติ้งแค่นั้น กับเห็นพัดลมมันหมุนอยู่ แนมหาลูกหาหลานผู้ไปเบิ่งกับบ่มี กระดูก เมื่อตายไปแล้ว พระบรมสารีริกธาตุ กระดูกของพระพุทธเจ้าเฮานี่ เอาไปใช้กับคนญาติกันกราบ กระดูกของพระอรหันต์ พระธาตุต่างๆ ที่เพิ่นสร้างขึ้น เฮาก็ไปกราบไปไหว้บางคนเหมารถไปกราบเป็นพันกิโลก็มี แต่กระดูกของคนบางคน อยู่ข้างธาตุ ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง แต่ว่าบ่มีผู้ใส่ใจ บางคนได้อยู่โกศทองคำ บางคนได้อยู่ปีบขนมห่าง ไก่เคียหน้าเคียหลังอันนี้เว้าในฐานะผู้เป็นเจ้าอาวาสเด้ เห็นสัจธรรมตัวนี้อย่างดี คนบางคนกระดูกบ่ทันได้ไปไสสำเลาะบ้านอยู่เขาก็บ่เผาหรอก สั่งมันหลายว่าซั่น บ่เผาผีหัวมันดอกว่าซั่นอยู่นี่ก็คือมีหลายคนผู้ถือผู้สั่งกัน ทั้งอื่นพุ่นดอกบ่แม่นอยู่นี่ดอกเนาะอยู่นี่บ่มีคนใจดำปานนั้นดอก อาตมาได้คุยกับด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง งานศพจังซี่ล่ะไปบรรยายธรรมเพิ่นมากราบอาจารย์มา เร่งๆเวลาให้แหน่เด้อผมบ่มีเวลา ผมบ่มีเวลา นี่อาตมาขอโยมไปสิบกว่านาที ถือว่าขอเวลาเด้อผู้มีกิจหลายๆนี่ เวลามันมีคุณค่า จะว่าไปเทศงานศพอาตมาจะบอกมันโยมเพิ่นคือม่นให้เทศหลายเพิ่นได้ก็ขอนำเถาะ เพราะว่าผู้มางานศพมันทุกส่วน เฮาบ่ได้ตั้งใจมา เต็มใจมาแต่ว่าบ่ตั้งใจมา งานศพนี่ได้โยม ผู้จัดคือกัน บ่ได้ตั้งใจจัดแต่ว่าเต็มใจเฮ็ด งานศพเป็นงานที่แปลกนะโยม บางคนนั่งรถมาพันกิโล มากินเหล้าซื่อๆนี่บ่ได้มีบุญมีหยังให้ผู้ตาย ก็ขี่รถกลับเมื่อ เพียงแค่นั้นอาตมาไปจึงบอกโยมเพิ่นหนึ่ง โยมเล่นโทรศัพท์อยู่ปิดสา แม่นโยมเพิ่นเป็นผู้ว่าในอำเภอถ้าอาตมาไปนี่ถือเบิด เพราะหยังเพราะมันเป็นเวลาที่ ที่ผู้ตายอยากได้ มากที่สุดเพิ่นจึงเอิ้นว่าไปเป็นเกียรติผู้ตาย ไปเห็นใจท่านเจ้าภาพ ไปซึมซาบสัจธรรม ถ้าผู้ใดเคยนั่งฟังอาตมาเทศน์นี่ จะรู้เลยเป็นหยังมันบ่ถูกใจโยมดอกแต่มันถูกใจผู้ตาย พอโยมจะเฮ็ดบุญตอนนี้คือสัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงของโลก ผู้ตายก็อยากได้แต่บุญเท่านั้นโยม ทรัพย์สินสลิงคานส่งโยมได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอน บาปบุญเป็นทุนรอนส่งได้ถึงสัมปรายภพ ไปบางศพบางงานโอ้ย เขาเจ้ากินเขาเจ้ามวน บ่ได้มีบรรยากาศบุญนี้ยังให้ผู้ตายเลย ด็อกเตอร์ผู้นี้คือกันมากราบแล้วบอกว่าขอเร่งๆเวลาเนี่ยเด้อ ผมงานหลาย เมื่อนั้นอาตมาเว้าเรื่องของสมเด็จย่า เมื่อนี้ครบรอบ เพิ่นสวรรคต ร้อยยี่สิบสองปีแล้ว สมเด็จย่า สิบแปดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สองปีสุดท้าย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหาแม่มือละ ห้ามือในสัปดาห์ เพิ่นงานหลายเด้ส่งงานหนักมาก แต่มีเวลาให้แม่ ไปต้อนเขาโยมผู้ใดอยากเจริญโยมฟังเอาแค่ เพิ่นเข้าไป จากสวนจิตรลดาไปวังสระปทุม คุกเข่าลง กราบตักแม่ขึ้นนั่งโต๊ะตักอาหารป้อนเขาแม่ แล้วเรียบร้อยคุกเข่าลงกราบตักแม่ขอฟังคำสอนจากแม่ประโยคหนึ่ง ในห้ามื้อสัปดาห์หนึ่งจนแม่บอกบ่มีหยังคือสอนลูก คำไหนก็ได้ที่ออกจากปากแม่ ซึ่งมันตรงกันข้ามกับเฮาเป็นหยังชีวิตของเฮาจังบ่เจริญ เป็นหยังได้ผัวกับผัวขี้เหล้าได้ลูกก็ติดยาบ้า ได้ผัวขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายหันเจ้าสู้เพราะมันขัดตัวนี้แหละ บ่ได้ฟังคำจากปากพ่อปากแม่ กราบคุกเข่าแล้วกลับ เคารพแม่ส่ำใด ย่างเข้า ห้องโรงพยาบาลป่วยพ่อป่วยนี่ ฮู้ว่าแม่นอนอยู่ห้องข้างๆรีบลุกไปย่างเข้าไปห้องคอยเปิดประตู ถอดรองเท้าจนหมอบอกว่าทำไมต้องถอดฉลองพระบาทของพระองค์ คนคนหนึ่งนี่จะต้องมีสิ่งเคารพอยู่ผู้หนึ่งไหมวะพ่อจำไว้เด้อ เราเคารพเราหมอบ่ถอดแต่ว่าเราถอดเพราะแม่เรายอดหัวใจของเรานอนอยู่ข้างในห้องน่ะ เราถอดเกิบแล้วเราจังย่าง ข้องโบฮานเฮาให้ก่อนขึ้นเฮือนลุงป่าล้างบาท่าเสียก่อน เพิ่นให้ล้างเท้าล้างหยังก่อนขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเพิ่นเพิ่นคือมีหม่องอ่างล้างนะล้างเท้าสมัยก่อนนี่เพิ่นบ่เหยียบหัวบันไดสาธุถอนประตูท่องเที่ยวทองผู้ขาขึ้นสู่มือ บ่เคยได้ถีบถ้ำ เพิ่นจะจัดการ เกี่ยวกับชีวิตของเพิ่นทั้งเบิดเลย ในหลวงคือกัน ยอดหัวใจเฮานอนอยู่ข้างใน เพิ่นบ่เฮ็ดให้แม่เพิ่นได้รับการที่ว่านอนหลับอยู่ได้ไปรบกวนเพิ่นเพิ่นจึงตั้งใจที่จะเข้าไปคือการแสดงความเคารพนั่นเอง งานทั้งที่งานหลายหลายด็อกเตอร์คนนี้เป็นอาจารย์ อาจารย์สอน อาตมาก็เลยบอกโยมว่า เป็นหยังเป็นหยังโยมจังบ่บอกว่าบ่มีเวลาให้พ่อ เพิ่นว่างานเพิ่นหลาย อาตมาเลยบอกว่าตอนเพิ่นป่วยโยมได้มาเยี่ยมเพิ่นบ่มาปรนนิบัติเพิ่นบ่มาดูแลเพิ่นบ่ บ่บ่มีเวลางานมันหลายหลายแล้วเพิ่นป่วยโยมก็บ่มีเวลาเพิ่นตายโยมยังบ่มีเวลาอีกอาตมาเลยถามว่าโยมโยมจะใจดำไปอีกจักศาสตร์แนมหน้าล่ะเริ่มเริ่มอาการบ่ดีล่ะโยมจะใจดำไปอีกจักชาติมื้อนี้โยมบอกว่าบ่มีเวลาแม้แต่ดวงวิญญาณของพ่อร่างสรีระร่างไร้วิญญาณของพ่อยังตั้งอยู่นี่ตอนที่เพิ่นมีชีวิตโยมก็บ่มีเวลาให้พ่อพอตายโยมก็บอกว่าโยมบ่มีเวลาให้อีกอาตมาเลยว่าชาติหน้าโยมให้เวลาพ่อให้เวลาแม่นี่เด้อชาตินี้โยมบ่มีแล้วบ่มีสิทธิ์จะแก้มือหยังเลยอาตมาจึงบอกว่าบางครั้งเฮาไปงานศพเป็นหยังคือเว้าบ่โดนเพราะโยมที่มานั่งฟังนี่ลางคนมีแต่คือนบให้ผู้เทศตายนำผู้ตายอีกเด้อเดี๋ยวนี้มันเทศโดนตายพะโลกพุ่นว่าบ่ได้ตั้งใจว่าคือไปฟังเทศฟังธรรมหยังแต่ตัวนี้เป็นเนื้อหาจำเป็นที่สุดเด้อโยมสำหรับผู้ตายทรัพย์สินสลิงคานบ้านเรือนลูกหลานที่เฮาเสียเวลาทั้งหมดเนี่ยเหตุงานหามรุ่งหามค่ำโกงพี่โกงน้องเพื่ออยากได้ทรัพย์สินแต่สุดท้ายมาเฮาทุ่มเวลาไปทั้งเบิดน่ะทรัพย์สินเงินทองส่งได้แค่โรงพยาบาลบางคนเหตุงานหามรุ่งหามค่ำเอาเป็นเอาตายหกสิบปีเกษียณมาป่วยเข้าโรงพยาบาลเทื่อเดียวเงินเก็บมาเบิดตลอดชีวิตเบิดเลย เอาร่างกายตอนหนุ่มแสวงหาทรัพย์ เพื่อรักษาร่างกายเมื่อตอนแก่เฒ่า หาแทบล้มแทบตายบางคนถึงกับโกงเพื่อนร่วมงาน เอารัดเอาเปรียบเอานรกแลกเอาเงิน แต่สุดท้ายเงินไปรักษาโรคเจ้าของได้ เข้าโรงพยาบาลเทื่อเดียวตายจ่อย บางคนเบิด เข้าโรงพยาบาลเทื่อเดียวเงินเบิด กลับมานอนรอความตายอยู่บ้านก็มี จะว่าดิ้นรนแสวงหาเอาอยากชนะอยากได้อยากดี ตอนนั้นเบิดแห้ง มานอนถ่าความตายบัดนี้จังว่าบุญของแต่ละบุคคลแตกต่างกันเด้อกรรมจำแนกสัตว์มา หมู่เฮานี่ยังมีบุญเด้อ ผู้เบิ่นล้มหายตายจากพอสมพรม่วนสุข เอิ้นว่าเพิ่นเบิดบุญ โบราณเพิ่นจะเอิ้นว่าพ่อใหญ่เพิ่นเบิดบุญละเด้อ เป็นหยังเพิ่นจังเว้าเฮือนดี เฮือนดีนี่บ่แม่นว่าคนตายละดีเด้ เฮือนบางเฮือนบ่เคยสร้างน้ำทำบุญจักเทื่อบ่ฮู้ละวันพระบ่ฮู้วันศีลบ่ฮู้ บ่เคยทำบุญตักบาตรตลอดชีวิตแม่นตายลงก็ได้เฮ็ดบุญ เพิ่นจึงเอิ้นว่าเฮือนนั่นเป็นเฮือนดี บ่เคยเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องบ่เคย ซื้อนั่นซื้อนี่สู่พี่สู่น้องบางเฮือนขาหอดงัวหอดควาย ไว้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเพิ่นจึงเอิ้นว่าเฮือนนั่นเป็นเฮือนดี เฮาไปอยู่เฮือนดีสามมื้อสี่มื้อแต่ว่าบางงานมันบ่ได้เห็นบรรยากาศแห่งบุญเลย ผู้ตายเดี๋ยวนี้ต้องการแต่บุญเท่านั้น ทรัพย์สินสลิงคานเงินทองนี่อาตมาถามโยมนั่นเพิ่น ตอนอยู่โรงพยาบาล ราชเวช นี่น้องเพิ่นถาดลักเสเพิ่นอยู่หน้ากุฏเพิ่นมาบวชนำ ป่วย ป่วยไปเมืองนอกพุ่นไปญี่ปุ่นพุ่นน่ะ กลับมา มาเหลือสุดท้าย ทีมพ่อทีมแม่ทีมเอื้อยทีมอ้ายทีมน้องทีมลูกทีมเมีย ไปแสวงหาทรัพย์สินเงินทองอยู่ต่างประเทศ สุดท้ายกลับมาใกล้สิตายอีหลีอาตมาว่าบ่ต้องไปถิ่มพี่ถิ่มน้องถิ่มพ่อถิ่มแม่เพิ่นอยู่นำเฮาเบิดเลยอย่างนี้อยู่โรงพยาบาลนี่ แต่อาตมา อาจารย์ย่างขึ้นมาว่าหั่นเขาเอาเงินแจกกันผู้ละกระสอบปานกระสอบปานอยู่หน้าโรงพยาบาล ลงไปเอานำเขาบ่ บ่ได้ถิ่มลูกถิ่มเมียถิ่มพ่อถิ่มแม่ดอก บ่ว่าซั่น ผมอยากได้แต่บุญ มื้อนั้นเฮ็ดบุญ ม่นต์อาตมาไปรับ อยากเฮ็ดบุญมือสั่นเบิดเลย ได้เฮ็ดบุญ คนบางคนบ่ฮู้บุญฮู้ศีลฮู้ธรรมหยังเลย แต่ว่าก่อนตาย ลูกหลานได้หามมาเฮ็ดบุญก็มี เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกนี้และก็โลกหน้า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินะ บุญนั้นเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกนี้และโลกหน้า เป็นหยังจังบอกโยมว่าบุญบุญอยู่นี่ โยมคิดเบิ่งเด้อ ถ้าโยมบ่เชื่อเรื่องบุญเด้อ คนเฮ็ดเรียนหนังสือห้องเดียวกัน ครูผู้เดียวกัน โรงเรียนเดียวกัน คนหนึ่งไปติดคุกติดตาราง คนหนึ่งไปเป็นเจ้าหน้าที่เป็น เหตุงานข้าราชการ เป็นตำรวจ เป็นทหาร เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นอีหยังมันคือแตกต่างกันปานนั้น อันนี้คือบุญเด้ คนบางคนหน้าตาดีดีถือป๋าแล้วถือป๋าอีก บ่สมหวังในความรัก ซึ่งตรงกันข้ามกับคนตาบอด ผู้หายกับผู้หาย ตาก็บ่เห็นหง แต่ว่ามีคนเลี้ยงจนตาย อันนี้อาศัยบุญทั้งเบิดทั้งมวล เพราะฉะนั้นโยมมานั่งอยู่นี่ โยมยังบ่เบิดบุญเด้อ กลับเมื่อจากงานนี่แล้ว โยมขวัญขวายเอาเด้อมื้อนี้ คุณพ่อสมพรม่วนสุข เพิ่นเบิดบุญล่ะ เพิ่นทิ่มไว้ให้แต่ลูกแต่หลานเท่านั้น ผู้ที่จะเบิ่งผู้ที่จะแย่ง บุญที่สำคัญที่สุด อย่าลืมพ่ออย่าลืมแม่เด้อ ให้เฮ็ดนำพ่อ ให้เฮ็ดนำแม่ ให้เฮ็ดนำลูกน้อง ให้เฮ็ดนำคนบ้านเดียวกัน ฮักคนข้างกัน อย่าไปสั่งกันเด้ สุดท้ายมาบ่มีผู้ทรงสการสำเด้ ถ้าเฮาไปสั่งพี่สั่งน้อง เพราะฉะนั้นว่ามื้อนี้ผู้เฮายังมีบุญอยู่เด้อ ขอให้บุญรักษาท่านทั้งหลาย น้อมเอาบุญที่ลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อสมพรตลอดจนบุญ ของคุณพ่อสมพรม่วนสุขได้สร้างมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงมาร่วมกันเป็นเครื่องบรรณาการน้อมส่งดวงวิญญาณ ให้ไปสู่สัมปรายภพที่ดียิ่งยิ่งขึ้น หากบ่ทราบโดยญาณวิถีฝากแม่เจ้าธรณีเทพาอารักษ์ไปบอกข่าว แก่ดวงวิญญาณเพิ่นอนุโมทนาเอา ให้ไปสู่ ที่ดียิ่งยิ่งขึ้น แล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายผู้มาร่วมทรงสการมื้อนี้ จงเป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวานอันตรายทั้งมวล เจริญในอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ